ยังเหมือน
โชคจ้าเอ๋ สวัสดีครับอุ้มหน่อย อุ้ย ตัวตันขึ้นเยอะเลยนะเองอะ ฮะ โอ้เลี้ยงดีนะเนี่ย
ปลาดุกปิ้ง
ปลาดุกปิ้งปรุงรสไหม
ฮะ
อย่าปรุงนะ
ไม่ปรุง
เลี้ยงไม่ไหวให้ผม
ไม่ได้อะ
<laughs> โอ้ยน่ารัก
จะมาทำหมัน
อุ้ยฮะ โหหนักอึ้งเลยหนูเอ้ย
ปลาทูปลาดุกไปเลย
เอ๋ลูกโอ้ย เฮ้ยโตมามันหล่อเนาะเอาหล่อ แมวแมว แงวแงว
จะเหมือนเดิมแล้ว
เล่นเล่นอุ้ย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  อ๋อแต่เขาไม่กางเล็บ
ไม่ค่อยแล้ว
อือหือ อือหือ จกพุงหน่อย อ้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเอาแมวเลียไปกล่องหนึ่ง สวัสดีหมอก่อนสวัสดีสวัสดีดิ สวัสดีสวัสดี สวัสดีหน่อยสวัสดีสวัสดีโชค โชคสวัสดี เปซะด้วยสิ <laughs> ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับนี่ โชคมา แมว2 ล้านวิว อันนี้หมอให้กล่องหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
ครับแมวเลีย
ค่ะ แก
มา มา มา
อุ้ยเจ๊เล็ก
จะเอ๋
ที่เท่าไหร่คะ
ฮะ
บ้านเลขที่เท่าไหร่จ๊ะ
อ่ะ
144
144หมู่จ้า
เจ้าของเขาให้
3 ตำบลท่าหมัน
จ้า ให้เหรอคะ
ใช่
ให้หนูนะ
ไม่ได้ครับ
ตัวผู้หล่อมากนี่โตมา เหมือนกลมเหมือนโดเรมอนเลย
ทำไมน่ารักขนาดนี้อ่ะ
เก็บได้แมวไทยแท้
ไปช่วยเหลือมา
แต่ว่าตาเขาเนี่ยเห็นไหมเขาจะดื้อนะ เขาจะดื้อมาก
ไม่มี
แต่ก็ยังพอจะ
ฮะ
นี่ยังพอจะฟังอยู่ สมโชค สมโชคอยู่กับหมอไหมสมโชคอยู่กับหมอเฮ้อเอ้ยน่ารักเอ้ย สมโชคเล่นกับหมอก่อน เอ็งอย่าโดดนะเว้ยดู เหมือนตัวกลมบล็อกเลย แมวไทยเก็บได้
144หมู่อะไรคะ
หวัดดีกันเอ้ยตุ่ม หวัดดีกันเล่นกับหมอหน่อย
แต่อันนี้น่าจะไม่ได้มานะ เพิ่งมาเพิ่งมาไปเมื่อต้นเดือนนี้
แล้วมันทำไงรักษายังไงต่อไอ้ขนมแพ้
เขาไม่แน่นะ ให้รีบพามาเพราะว่าน้องเขาเหมือนเป็นแมวพิเศษ